แม่แหม่มจ้าตอนนี้
แม่
บ่กิน
โบ
บ่กินอีหลี
เอา
หนูใส่ถุงแล้ว
บ่กินเสียดายไว้ขาย
ฝากของฝาก ของฝากของฝาก
ของฝากขยะบ่กิน
ฝาก
โบจ้าเอาไปนุชถอนแล้ว
รอเอาไก่ก่อนรอไก่เอาไก่ฝาก FC จากสกลจะมาเยี่ยมจ้า มาขายของซอยอีกมาซื้อซอยอีก
น่ารักแท้
น่ารักมากเลยมา
เท่ากับ น้ำใจเราเราก็จะฝากไก่กับฝากข้าวจี่ฝากไข่ปิ้ง ไปให้อันนั้นคนทั้งเคยกินน้ำเลยเด้อ
ไก่หกดาวเด้อ
จ้ากินผู้เดียวบ่ได้ป่ะจ้า
ได้จ้า
ไก่หกดาว
ไก่หกดาวได้ไก่หกดาว
จ้า โอ้ได้ไก่หกดาวไปนะคะ
ค่ะ
ได้มีไข่ปิ้งมีนะ
ของฝากเต็มมือ
ซื้อลูกชิ้นหน่วยใหญ่ 20
มะม่วงนะคะ
เลย
บาทอันนี้ซื้อเด้อ
อันนี้ซื้อนั่นซื้อซอยอีก
ซื้อซอยเอก
ซื้อบ่ซ
ใจดีขนาดเลย
เอานะแม่ไข่ปิ้งกับมันเข้านะ
เดี๋ยว
เอาอยู่ว่าเอานะแม่ข้าวกี้
ได้โทรศัพท์ผมมา
เอาไปสัก
เออเอาไป
บอยโทรศัพท์อยู่นี่เด้อ
เอาไข่ปิ้งไปด้วย
เอาไปขาย
สินค้านะคะมะม่วงเรามีนะคะ
เอาลูกใหญ่นะคะไม่เอาน้ำจิ้มนะมาเลยมาเลยจ้ะ
วันนี้จะช่วยแม่แหม่มขายไข่ปิ้งแล้วก็ข้าวจี่เด้อจ้ะ
จะใส่นี่จ้ะ
ใจดีนะ
ส่วนตัวเองขายมะม่วงจ้า
อ๋อ
จ้าสู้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 
มะม่วงจ้า
สู้ๆจ้าสู้
ให้ขายดิบขายดีเด้อ
จ้
ๆฝนตกก็ต้อง
น้อ
า
สู้ค่ะ
งแหม่มเนี่ยตอนนี้น้องแหม่มได้บ่แม่นแม่แหม่มแล้วได้
เออ จ้าเป็น จ้าจ้าจ้า
ด้วย เอาข้าวจี่แม่แหม่มไปขาย
ไก่ปิ้งไข่ปิ้ง
FC แต่ละคนมีแต่ว่านั่นเออถ้าแม่
แม่แหม่มอันนี้บ่ฮ้องเด้อนี่ห้องน้องแหม่ม
มาฮอด
พอแล้วเอาไปจักซิปน่ะนั่นน่ะ
มาฮอดแล้ว
มียาซิปนั่นแหละ
มันจะแตก
มาฮอดแล้ว FC มีแต่อายุหลายกว่าเฮาอีกเฮารุ่นน้องสักคน
เออแม่น้องแหม่มนะจ๊ะ
สิบ
ข้าวจี่
นะ
น้องแหม่มน่ารักมากจ้า
ข้าวจีเอามา
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะค
ข้าวจี่ก็อร่อยนะ
ข้าวจีเอา
ะ
คะ
จ้าขอบคุณ
มาเลย
ข่าวเรื่องมาขายของ
มากนะจ๊ะ
กินข้าวลืมมัวแต่กิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใหม่นะคะ
จ้า มาเล่นน้ำแน่
เออไข่เพิ่นเหลือหลายเดี๋ยวสิมาซื้อจะแผงสองแผง
จ้าจ้าจ้า
บ่แม่นไข่ปิ้งนะซื้อไข่สด
ค่ะไข่สดไข่สด
ยังหลายอยู่แม่นบ่
ยังหลายอยู่ค่ะ
ซื้อมื้อนี้จะแผงนึงได้อยู่บ่
ได้
มันเป็นไข่เป็ดไหน
ฮะ
หื
ไข่เป็ด
มันไข่เป็ดไหน
เอาไข่ไก่เหรอ
ไข่ไก่มันเนื้อหน่อย
บอกงั้นเอาไว้ขายเลย
มีแต่ไข่เป็ดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เนื้อจะไข่เป็ด
ห้าแล้วค่ะนี่เออ 100ป่ะ
เออไม่ชอบกินไข่เป็ดอ่ะ
จ้า
100แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่อันนี้100อันนี้200
โอเคไป
อันนี้ 200อันนี้100โอ้ยขาย
เนี่ย
โบ
ช่วยแม่แหม่ม
ดีเด้อ
ลิ่งโบลิ่ง
ขาย
ขายดีๆนะจ๊ะ
ขายดีเด้อ จ้า
เจโบเจโบพาวเวอร์
เจ๊โบ
ไอ้บุพ
ไม่ต่อไปก็จะเป็นเจ๊โบแซนด์วิชธาตุพนมแล้วนะคะ
เอ
เ
กำ
อ
ดี๋
ลังทำ
เอาเลยเอาละ
ยวอร่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา
ช่องอยู่
อะบอย
ชิมใหม่
จ้าจ้า
แซนด์วิชอ่ะ
นั่นน่ะขอบคุณค่ะ
โทรศัพท์ตรงนี้นะ
จ้ะบ๊าย
ขอบคุณ
ไป
บายค่ะ
จ้าขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากจ้
จ้าบ๊ายบาย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
า ขอบคุณมากนะคะที่อุดหนุนนะคะ
ได้พวกมาขายพวกอะ
จ้าขอบคุณมากนะคะที่อุดหนุนจ้า
มันจะกิน เอารถมาสิคะคุณน้องค่ะ
กลับมากันเมื่อกี้ดิ
กลับมาอีกค่ะ
FC หนีปลาห้ามไว้นะเขาเงียบเลยนะนั่นกับสมพู่สองคนแล้
ขายดีขายหมด
วจ้าขายให้หมดขายให้หมด
ขายให้หมด
ให้หมดนะ
ขายดีขายหมด
เอาโทรศัพท์ไปกัน
เบอร์อยู่ไหม
ของจี้ป่ะโทรศัพท์เนี่ย
ค่ะพี่บอย
อ๋อบอยอยู่นี่ป่ะ
โทรศัพท์อะไรเจ้า
ลูกค้าซื้อลูกสิ้นเอาเลยจ้าเลือกเลยจ้า
แล้ว10 บาทจ้า
แซ่บแซ่บห่อนๆเลยจ้า
เอาเขาไม่ได้ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วบ่คะไปแล้วบ่คะโชคดีนะคะโชคดีนะค
ไปแล้วค่ะ
สำหรับคลิปนี้แม่แหม่มฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกริ่งรอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ขายของก่อนจ้า พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ